สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เอาเดี๋ยววันนี้เราจะไปร่วมงานบุญกันครับ แต่ โอ้มาเฮาเถอะวะ เราจะรวมตัวกันตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าใครจะมาด้วยนะครับ เห็น เมื่อกี้คุยกับ อีกคันหนึ่งว่ากำลังมาครับ คันแรกก็จะเป็นเจ้ายักษ์ครับ เจ้ายักษ์ดินด่วนก็มาครับ นี่ เจ้ายักษ์ดินด่วนก็มาครับน้องนนท์ขับมาครับ น้องนนท์หรือซีบอยขับไม่รู้คันนี้ เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ โอ้มีแต่ คันนี้เป็น 8E ครับ 8E คันข้างหลังเป็น 8C เทอร์โบครับ แล้วก็คันนั้นเป็นเทอร์โบคู่ครับ แล้วก็คันนั้นก็ 8E ครับ น้องน็อต ไป จะชูก็มานะครับ เดี๋ยวบอยไปขับกันดิ ไปขับกันนี่มา นนท์ขับคันนี้มาเหรอ คันนั้นเสียบอยขับครับ คันเหลือง แต่ส่วนผมกระโดดเกาะมากับพี่เลิฟครับ <laughs> มากับ
แกครับอันนี้เฮตะเป็นเท่าแก โล
มากับ พี่เลิฟเดี๋ยวรอเสียโดมก่อนมันกำลังมา ออกมาจากแยกไฟแดงแล้ว เราไปกับขบวนรถไฟครับรถไฟนอกรางนะครับ มีแต่รถไฟเลยอู้ดินด่วนมาแล้วครับ เดี๋ยวรอทีมงานก่อนสักครู่หนึ่งครับ เราไปงานบุญที่ ขุขันธ์ครับ อะไรอ่ะ
โอ้รถไฟหมดเลยนะวันนี้
เดี๋ยวรอไอ้โดมกำลังมา
สุดจัด ถึงแยกประสาทแล้วเมื่อกี้
เห็นนี่เห็นมันทักมาบอกว่า ออกมาจากแยกประสาทแล้วออกมาจากไฟแดงแล้วบอกงี้ คันนี้เป็น 8C 8E โบคู่ครับเราเกาะคันนี้แหละมากับพี่เลิฟ ไม่ได้เอาขากล้องมาครับลืม เฮ้ยสวัสดีครับมาใคร มากับน้อง โอ้ ทีมงานอีสานใต้น้ำแต่งครับ โอ้ ด่วนมาแล้วครับ รอสักครู่ทีมงานก็กำลังตามกันมาครับ ตอนนี้เรารวมตัวกันอยู่นี่ประมาณ1 2 3 4 4คันครับ โอ้มีแต่ว่าหุ่นโหดๆเลยพี่น้อง มีแต่รถมีหอยนะครับนี่ รถทีมนี้มีแต่หอย หอยโขง อันนี้สองหอยครับคันนี้ สองหอยครับ หอยคู่ อันนี้หอยเดิม เฮ้ย นู่นทีมงานมาจากไหนนู่น เออ <laughs> พี่เหลือม เออ ฮะ ไหนแกจะไปไหนแกจะจอดข้างหน้าถ่ายรูปมั้ง ทีเด็ดเลยครับคันนี้ โบคู่ครับไม่ค่อยหอนเท่าไหร่ตีกลวยแรงไม่ได้ครับ จะไปอยู่เลนไหนมั่วซั่วเลย เอามาถ่ายรูปครับ ก็ถ่ายรูปโดยสวยกล้องซิ่งนะครับ <laughs> สวยกล้องซิ่ง โอ้รถมีแต่คันแรงๆใช่ปะ ดู อันตรายเลย นนท์ มีใครมาร่วมอีกไหม เออเสียน้อยเอา มาเอาโรบคอปมาบ่ มาเอาคันแปลงหน้ามาหรือเปล่า
รถลำดวนล่ะ
ฮะ
โอ้ไม่ใช่เขาขนเทรลเลอร์มาโอ้
400-500 ของลำดวนล่ะ
คนเทเลอร์มาไงเอาเทเลอร์มานะ
เทรลเลอร์ขนรถดำมา
อ๋อเอารถดำขึ้นมา โอ้
สุดจัด
<laughs> สุดจัดครับเอา 12
โอ้ถ้ายาวกว่านี้มันจะขนสองคันเนาะ
เออ
ขนไอ้นั่นมาด้วยอะโดมิเนเตอร์
ไอแปลงหน้า
โอ้แต่คนโอ้ ดีนะไม่เอาหัวลากมาเนอะ
<laughs> คนรถดำมาเหรอ
เดี๋ยวล้อมันเปื้อนไงพี่
โอ้เอา12ล้อคนรถดำมาก็ทุ่มทุนสร้างยิ่งกว่าทรานส์ฟอร์เมอร์อีกตัว พี่วุฒิก็มาครับ เฮ้ย ดู ทำบาปแต่แล้วแต่ ฮะ เดี๋ยวไป เฮ็ดบาปแล้วแท้ เฮ็ดแต่เราผู้น้อยก็แบกเอาแบกเอาเนาะ ทำบาปเท่าแก่ผมเนอะวันนี้ มากับเท่าแก่เลิฟเลยดิ
แม่นวะครับ
เออ
แม่นวะ
แมน นี่รถ อ้า เฮ้ยรถ เสียไปอ้า เฮ้ยรถ เอ้ยยอมแล้วเออเจ็บไข่
ยอมยัง ยอมยัง
เจ็บไข่ เจ็บไข่
ยอมยัง
ยอมแล้วโอ้
ยอมยัง
ยอมแล้ว โอ้เจ็บไข่ โอ้ โอ้ อ้าว โอ้เสียบอยไข่แตกข้างหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ไข่เน่าข้างหนึ่งโอ้ โอ้ยยังวะ เอ้ย โอ้เชียบอยเล่นโหดครับ ถ้าเสียงดังหน่อยต้องขออภัยนะครับ <laughs> มันเจ็บไข่พี่น้อง <laughs> ก็ต้องรอทีมงานสักพักหนึ่งครับเนาะก็จะได้รวมตัวกันจะได้ออกไปกว่าจะไปถึงครับต้อง ไกลพอสมควรเนาะจากนี้ไปก็ พี่เล็บจากนี้ไปไกลไหม
ไม่ได้
60 โล ประมาณ60เนาะ ปราสาทอยู่ไหนนี่ โอ้เจาะปงเหมือนกันเลยนี่ดูเบรก <laughs> จุก
เป็นว่านี่
<laughs> ไม่ใช่ไข่แตกแล้ว วันนี้มากับตุ๊กแกเริ่มทำตุ๊กแกไข่แตกไม่ได้นะนี่ อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะตอนนี้ก็รวมตัวกันประมาณนี้ก่อนครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับติดตามคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ